อลังการ เจมส์ จิรายุ เปิดบ้านหรูหลังงามสร้างเสร็จแล้วมุมสระว่ายน้ำสวยมาก ใกล้สำเร็จแบบ 100% แล้วสำหรับบ้านหลังหรูสุดอลังการของพระเอกสุดหล่อเจมส์ จิรายุ ซึ่งหากใครติดตามการสร้างบ้านหลังนี้ของเจมส์ จะได้เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ยังเป็นพื้นที่โล่งๆ จนวันนี้บ้านในฝันของหนุ่มหล่อคนนี้กำลังจะได้เข้าอยู่ในเร็วๆนี้แล้ว บ้านหลังงามสานฝันวัยเด็ก ล่าสุดเจมส์ จิรายุได้ลงนำความคืบหน้าของบ้าน หลังงามผ่านช่อง YouTube jirayutangsrisuk มาไปดูมุมสระว่ายน้ำที่เจ้าตัวออกแบบเอง และเลือกวัสดุตกแต่งเองด้วยต้องบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่กว้างมากใหญ่มากน่าเล่นน้ำสุดๆไปเลย ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีด้วยมากๆของพระเอกเจมส์ จิรายุกับการได้สานฝันของตัวเอง ให้เป็นจริงสร้างบ้านหลังงามจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตที่มีบริเวณกว้างๆไว้ให้เดินชมสวน เพราะตอนเด็กๆ เจ้าตัวเผยว่าโตมากับตึกแถว ไม่เคยมีบริเวณวิ่งเล่นมาก่อน บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทั้งนี้เจ้าตัวได้อธิบายสไตล์ของบ้าน หลังนี้ถูกแบ่งออกไว้ทั้งหมด 3 โซนทั้งส่วนตัวส่วนกลาง และสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านเรียกว่าทุกพื้นที่ถูกคิดถูกออกแบบมาแล้ว และโซนที่เจ้าตัวบอกว่าแฮปปี้มากๆ นั่นคือทีวีจอยักษ์ย้ายเอาไว้เล่นเกมไว้ดูบอล และมีโต๊ะพูลมีบาร์เล็กๆสำหรับ hang out กับเพื่อนๆอีกด้วย มุมมองของชาวเน็ต จากการเปิดเผยบ้านหลังงามนี้ของเจมส์ จิรายุทำให้ชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าบ้านหลังนี้สวยงามมากอลังการสมกับความพยายามของเจ้าตัวบางคนถึงกับแซวว่าพี่เจมส์สร้างบ้านสวยขนาดนี้จะมีเวลาไปเที่ยวไหนอีก สรุป บ้านหลังงามของเจมส์ จิรายุเป็นตัวอย่างของความพยายามและความสำเร็จของคนคนหนึ่งที่สามารถสานฝันของตัวเอง ให้เป็นจริงได้บ้านหลังนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่พักอาศัยแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความฝันของเจมส์ จิรายุอีกด้วย